Hi Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับแนนนี่อีกครั้งใน Follow Me ตามติดชีวิตครูตุ๊ดกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็น Oneday Vlog ที่เป็น EP เกี่ยวกับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็นัดกับเพื่อนๆกันว่าจะขึ้นไปน้ำตกทรายขาวเพื่อที่จะไปชมทะเลหมอกค่ะ แล้วก็ EP นี้นะคะแนนนี่ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมารู้จักกับเหล่าเพื่อนสาวของแนนนี่เองนะคะ ซึ่งเราก็มีการนัดกันว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะขึ้นไปชมหมอกกันตอนเช้ามืดที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวนะคะ ซึ่งก็ปีนี้ก็เป็นปีแรกด้วยที่เพื่อนๆเนี่ยกลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ ในครั้งนี้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีที่แบบว่าจะรวมตัวครบกัน 6 คนนะคะเพื่อนๆ ซึ่งอยากจะบอกว่ากว่าจะได้รวมตัวเนี่ยคือนานมาก ใช้เวลานานมากที่จะครบแก๊งครบทีมกันอย่างนี้นะคะ
ทุกคนคะ ตอนนี้คือแนนนี่นะคะ กับเพื่อนๆนะคะ ก็กำลังจะไปที่น้ำตกทรายขาวกันค่ะ เพื่อที่จะไปชมทะเลหมอก ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาที่ค่อนข้างที่ทะเลหมอกเนี่ยค่อนข้างที่จะหมดแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่า มัวแต่ถ่ายรูปกันอยู่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้ากันไปที่น้ำตกทรายขาวค่ะ ไปกันเลยจ้า
โดยเราเนี่ยนะคะเริ่มต้นทริปนี้ด้วยกันตั้งแต่เวลา 5:30 น.นะคะ แสงอรุณรุ่งในตอนเช้าเนี่ยคือดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปนะคะ ใบหน้าของเราเนี่ยก็ปะทะกับลมเย็นไอน้ำค้างไอหมอกที่ลอยกระทบหน้าที่แบบมันลอยเข้ามาเนี่ยนะคะ คือแบบฟินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะเราก็ขับรถไปไม่นานนะคะ ก็ถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวแล้วนะคะ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางที่เราทั้ง 6 คนเนี่ยจะตะลุยด้วยกันในวันนี้นะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าเราเนี่ยนะคะก็จะเดินขึ้นไปถึงจุดชมวิวบนเขารังเกียจนะคะ เพื่อที่จะไปชมทะเลหมอกที่รอเราอยู่ข้างบนนั้นนะคะ ซึ่งวันนี้เราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าเราเนี่ยจะไปได้ทันกับทะเลหมอกหรือเปล่า เพราะตอนนี้คือสายมากๆแล้วนะคะ
Hi Hi <laughs> โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะขึ้นไปรับชมทะเลหมอกยามเช้า ซึ่งเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะเจอไหมนะคะ
ไหมไม่ใช่เจอไหม
ไม่รู้ว่าเราจะทันทะเลหมอกยามเช้าไหมนะคะ ไปหาทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะไปซื้อตั๋วก่อนนะจ๊ะก่อนที่จะเข้าอุทยานนะคะ ทุกคนคะและนี่ก็จะเป็นการเที่ยวของเราในรอบ 10 ปีที่หวนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งจะบอกว่า คือเรากลับมาเจอกันหลายรอบมาก แต่ว่ากว่าจะรวมตัวกันแบบครบคนเนี้ย คือใช้เวลานานมาก
ไม่นานนะคะเราก็เดินกันมาถึงจุดชมวิวนะคะซึ่งอยากจะบอกว่าเหนื่อยมากเพื่อนๆแต่การมีเพื่อนเดินเคียงข้างไปด้วยนั้นคือพูดได้เลยว่าความสนุกสนานแล้วก็ความเฮฮาที่มันเกิดขึ้นณเวลานั้นนะคะมันทำให้เราเนี่ยลืมความเหนื่อยไปเลยละค่ะเพื่อนๆแต่ก็แอบขาสั่นนิดๆอยู่นะคะเพราะว่าระยะทางที่ขึ้นไปเนี่ยคือสูงและชันมากนะคะก็คือถ้าเดินไปกับรถเนี่ยโอเคยังพอไหวแต่นี่เราเดินขึ้นตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดที่จุดทะเลหมอกเลยนะคะอยากจะบอกว่า ขาสั่นมากสั่นไม่ไหวแล้วก็เหนื่อยมากด้วยนะคะแต่ว่ามีความสุขที่ได้ไปกับเพื่อนๆนะคะ
ทุกคน ตอนนี้คือ เราอยู่ อย่าหาทำนะทริปนี้ <laughs> เฉียงบน ก็จะถึงแล้วน่ะ นิดเดียวเอง
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจริงๆ ไม่หลอกอันนี้โค้งเดียว ไม่ สองเท่า
ทุกคนเราถึงจุดชมวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ โอ้ my god โห
และแล้วนะคะเราก็เดินมาถึงที่นั่งพักตรงจุดที่สามารถมองเห็นวิวทะเลหมอกแล้วก็ตัวอำเภอโคกโพได้แบบ 360 องศาเลยนะคะฟินสุดๆไปเลยอารมณ์แบบขึ้นเหนือไปชมแบบดอยไปชมหมอกบนดอยนี่คือแบบอารมณ์นั้นเลยค่ะเพื่อนๆนะคะนอกจากความสวยงามของทะเลหมอกที่อยู่ตรงหน้าแล้วนะคะก็มีความสวยงามจากมิตรภาพของเพื่อนๆนี่แหละค่ะที่มีให้แก่กันจนทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยเดินทางมาไกลจนถึงทุกวันนี้ได้นะคะจนวันนี้เนี่ยได้กลับมาพบแล้วก็กลับมาเจอมาเที่ยวด้วยกันอีกครั้งในรอบ 10 ปีเลยก็ว่าได้เลยนะคะ
เดียวนะ เดี๋ยวแบนทำหน้าเมื่อกี้ อุ้ยสวยมากพลอย แต่ว่าแบนต้องไปดึงแสงเอา
เห็นตีนไหม
เดี๋ยวไม่เป็นไร
มึงไปยืนตรงนู้นไป <laughs> มึงไปยืนตรงนู้น
ถ้าอยู่ฝั่งเนี้ยที่ชัดเจนมาก ใช่ฝั่งเนี้ยโอเคแล้วก็แล้ว อยู่พัดตาเลยแล้ว ต้องให้เพื่อนดูแอบพัดต้องยิ้มที่
พวกเรานะคะก็ใช้เวลาอยู่ข้างบนที่จุดชมวิวเนี่ยอยู่พักใหญ่เลยค่ะถ่ายรูปเซลฟี่ตามวิถีของชาวโซเชียลนะคะผัดกันโพสต์ผัดกันถ่าย happy แล้วคือแบบอยากให้มี moment นี้อีกเรื่อยๆอยากให้มี moment อีกทุก วันแต่ก็เนาะต่างคนต่างก็มีหน้าที่แล้วก็มีเส้นทางของตัวเองที่จะต้องไปพบเจอกันนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีๆที่แบบว่าพวกเราได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง แล้วก็ได้พากันเที่ยวชมธรรมชาติดีๆ แล้วก็ธรรมชาติที่มันสวยงามทำให้ธรรมชาติเนี่ยก็จะเป็นแบบ natural therapy นะคะ ก็คือแบบบำบัดเราไปในตัวเลยนะคะ จากที่ได้เจอความเหนื่อยล้าจากการทำงานนะคะ ก็มาเจอเพื่อนๆ มาเจอธรรมชาติได้บำบัดความสุขไปในตัวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็ขึ้นไปนั่งที่เขาวิปัสสนานะคะ แล้วก็ไปนั่งตรงหน้าผาตรงผาพญางูนะคะ แล้วก็พูดคุยกันถึงเรื่องราวเก่าๆ ถึงโมเมนต์ดีๆที่ผ่านมา ซึ่งโมเมนต์นั้นนะคะทำให้แนนนี่เนี่ยประทับใจสุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่ากว่าจะรวมตัวกันครบทีเนี่ยก็คือนานมาก นานจริงๆ กว่าจะได้มาเจอกันอีกครั้ง จนแบบมาเจอกันมาเที่ยวกันแบบนี้นะคะ ก็คือแบบไม่ได้จะเป็นโอกาสที่หาง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าต่างคนก็มีหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็หน้าที่การงานที่จะต้องไปทำแล้วก็มีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบกันแตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งเราก็นั่งอยู่หน้าถ้ำวิปัสสนาอยู่ครู่ใหญ่นะคะ ก่อนที่เราจะเดินมาข้างล่างเพื่อที่จะมาแช่น้ำตกเย็นๆก่อนกลับบ้านกันนั้นนะคะ แล้วอยากจะบอกว่าฟินมากเลยค่ะเพื่อนๆน้ำนี่โคตรเย็นเลยค่ะ แล้วก็บวกกับฝูงปลาแล้วก็แสงแดดอุ่นๆนี่คือแบบกระทบใบหน้ากระทบผิวกาย แล้วก็แช่ในน้ำเย็นๆนี่คือฟินมากเพื่อนๆฟินสุดๆไปเลยค่ะ
ตายแล้ว ดีเจ
ป้าเซลฟี่กลับมาแล้ว ก็แค่เปียกป่ะ เนี่ยแม่งโคตรน่าเล่นเลยน้ำโคตรใสอ่ะ มีคนตะบะแตกจะเล่นน้ำแล้วทุกคน
ทุกคน
ไม่ไง ไปแล้วหนึ่ง
ยก
ไปแล้วหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
มันเท่มากเลย ลงมาอีดอกย้ายกูโดนคนเดียว
เฮ้ยถ้าจะเล่นน้ำไปที่ลึกไหม
บัตรครีม
ปลาตกน้ำครับทุกคน
มันไม่ลึกสิมันไม่ ยุคเหมือนพระมหาเทวีเจ้าเหมือนกันนะ
และทริปในวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้เลยล่ะค่ะเพื่อนๆ เป็นช่วงเวลาที่แบบว่ายามเช้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม และก็เสียงหัวเราะ และก็พลังแห่งความสุขจากมิตรภาพ และก็กัลยาณมิตรที่อยู่รอบข้างของเรานะคะถึงแม้จะเป็นเวลาที่แสนสั้น แต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความสุขนะคะ ที่เอ่อล้นออกมาอย่างล้นหลาม แล้วพลังแห่งความสุขของเพื่อนๆล่ะคะ คืออะไรกันลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนันนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย